สถานการณ์ไฟใต้ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องสูญเสียทรัพย์กำลังและงบประมาณจำนวนมาก เพื่อทุ่มเทกับการรักษาผืนแผ่นดินไทย ปลายด้ามขวานให้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง โดยพบว่ามีทางออกของปัญหาหลายทาง ที่รัฐพยายามนำมาใช้ เช่นการนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในกองทัพ คือเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และนโยบายยุทธศาสตร์การเมืองนำการทหาร
ในประเทศเราเนี่ยก็จะต้องมีความเป็นมืออาชีพกันทุกคน
อืม
ข้าราชการต้องมืออาชีพ
ค่ะ
ประชาชนเอง แม้ไม่ต้องมืออาชีพแต่ต้องเป็นประชาชนที่มี วุฒิภาวะของความเป็นพลเมืองที่ที่จะต้องรู้ร้อนรู้หนาวหรือมีความเข้าใจที่ถูกต้องต่อ
ค่ะ
ต่อการของบ้านเมืองนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าสถานการณ์อย่างนี้ เป็น ความขัดแย้งรูปแบบใหม่ชุดใหม่ของโลกและกำลังประสบกันอยู่หลายแห่ง
อืม ค่ะ
คำว่าชุดใหม่ไม่ใช่มันเพิ่งเกิดขึ้นมาอย่างใหม่แต่ว่ามันก็เคยมีมาแต่เดิมแล้วมันมัน
อืม ค่ะ
กลายรูปมันแปรผันกลายรูปไป
อืม
แม้แต่ประเทศ ที่มีความพร้อมในทุกด้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้เทคโนโลยีหรืองบประมาณทรัพยากรทั้งหมด ก็ล้วนแต่จะต้องต้องใช้เวลา
อืม
เป็น เป็นสงครามยืดเยื้อเป็นสถานการณ์ยืดเยื้อ แต่ไม่ผมไม่ได้หมายความว่า ความยืดเยื้อนี้ฝ่ายตรงข้าม เขาทำมาร้อยปีเราก็ต้องใช้เวลาร้อยปี ไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นในความยืดเยื้อเนี่ยสามารถจะจบได้ทุกเวลาเมื่อทุกอย่างลงตัวเรากำลัง ทุ่มเทเพื่อความลงตัวนั้น
ขณะที่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสได้แนะทางออกของปัญหาไฟใต้ว่า นอกจากรัฐต้องทำความเข้าใจในวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่แล้ว จะต้องใช้การพูดคุยมากกว่าเจรจาตามที่หลายฝ่ายเสนอ
เราเราก็พูดมานานแล้วนะการแก้ปัญหาใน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 สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย บางครั้ง ในเรื่องของกำหนดนโยบายเขาก็เอาการเมือง นำการทหาร นำการเมืองนำการเราก็พูดเห็นเขาพูดในสื่อบ่อยๆแต่สำหรับความคิดส่วนตัวผมนะ ผมว่าถ้าเอา ศาสนา นำการเมืองและการทหารด้วยถ้าเรามองการเมืองนำการทหาร แต่เราใช้เราจะเห็นได้ในในภาพของการเมืองบางครั้งก็เกิดความแตกแยกได้ในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบ้างในเรื่องของความ ไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างได้
อย่างที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพทุกวันนี้
อย่างเช่นขึ้นหลายๆหลายๆที่ที่เกิดขึ้นว่าไม่ใช่กรุงเทพอย่างเดียวนะแม้แต่ภาคใต้ก็ยังมี แต่ในส่วนของในส่วนของของ ศาสนาแล้วเนี่ยเราจะมองว่าไม่มีหรอกแต่อิหม่ามคนไหนไปทะเลาะกับพระ มีแต่เราทำงานกิจกรรมอะไรทำได้ร่วมกันนั่นก็คือในบทของบทบาทของศาสนาไม่มีแต่อิหม่ามคนใดที่เกลียดพระไม่มีแต่อิหม่ามคนใดที่ไปรักษาผู้นำศาสนาด้วยกันที่เราเข้ากันไม่ได้เพียง
ไม่มีผู้นำศาสนาคนใดทะเลาะกัน
ทะเลาะกันในเรื่องของศาสนาเพราะในหลักของวิถีชีวิตในหลักของกุรอานก็ได้สอนว่าศาสนาไหนก็คือศาสนาของเขาในเรื่องของปฏิบัติแต่ในเรื่องของความเป็นอยู่ร่วมใช้ชีวิตประจำรำประจำวันในเรื่องของสังคมแล้วอยู่ร่วมกันได้
การแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนใต้จำเป็นต้องใช้เวลาในการเยียวยาอย่างไม่มีกำหนดและเป็นความพยายามในทุกวินาทีของรัฐที่จะทำให้สามจังหวัดชายแดนใต้กลับมาสงบขณะที่ยังมีปัญหาทับซ้อนเข้ามาจนทำให้พื้นที่ปลายด้ามขวานยังคงเป็นดินแดนแห่งการช่วงชิงผลประโยชน์และมีงบประมาณเข้ามาอย่างมหาศาล ท่านผู้ชมสามารถติดตามทางออกของปัญหาไฟใต้ที่เปิดฉากมาแล้ว เจ็ด ปีได้ในรายการ Insider วันเสาร์และวันอาทิตย์นี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที